มาเร็ว พอดีเดี๋ยวต้องไปซื้อขวด ต้องรีบไปซื้อขวดเอาของมาลงก่อน นี่เดี๋ยวหอกัน
อากาศร้อนใช้ได้เลยแม่สวัสดีครับ ลงของไว้ก่อนฮะพอดีต้องรีบไป ซื้อขวดนะครับขวดหมดขวด200 ซีซีกับ400 ซีซีหมดนะครับเดี๋ยวต้องรีบไปซื้อร้านสุพัชชัยนะครับไม่ห่างจากนี้มากนะครับ ไม่ห่างมากแต่ว่าการจราจรมันค่อนข้างติดขัด รถเยอะแล้วก็ถนนแคบนะครับถนนวิ่งเป็นถนน วิ่งทางเดียวด้วย เดี๋ยวต้องรีบไป แล้วก็รีบกลับมานะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายหนึ่งน่าจะบ่ายหนึ่งสี่บ่ายหนึ่งครึ่งนะบ่ายหนึ่งครึ่ง ผมมาค่อนข้างเร็วนะวันนี้ ลงของไว้แล้ว ชั่วคราวเดี๋ยวกลับมา ร้อนครับร้อนร้อนบ่ายหนึ่งร้อนมาก ก็ ผมตอน นี้ <laughs> ผมเปียกเลยนะผมบนหัวนะเปียกเลย แล้วก็เสื้อซ้อนก็เปียก มันร้อนจริงๆให้เหงื่อมันออก ร้อนด้วยแล้วก็ยกของด้วย เดี๋ยวต้องไปซื้อขวดก่อนนะครับ โอ้ยลืมเอาน้ำตายแล้ว <laughs> ไปซื้อน้ำเปล่า ไปซื้อน้ำเปล่าร้านพี่นาง ร้านเจนาง จ่ายตังค์แล้วลืมเอาขึ้นรถโอ้ย3 แพ็คเอาแต่โค้กขึ้นรถลืมไว้นี่มาเดี๋ยว ขากลับต้อง อ่ะพรุ่งนี้ต้องไปเอาเนี่ยร้านน้ำอ้อย เอาผมลืมปิดประตูซ้ายเลยเนี่ยประตูซ้ายปิดไม่สนิท มันเตือน เดี๋ยว ขอจอดก่อนนะปิดประตูซ้ายก่อน แป๊บนึงนะครับ ถนนนี้เป็นถนนเส้นหน้าบิ๊กซีนะก็คือ โอ้ยหมุนทางไหนเนี่ย ทางนี้เนาะ <laughs> หมุนกล้องไปหมุนกล้องมา ถนนหน้าบิ๊กซีนะครับ เป็นถนนเส้นบิ๊กซี หอโหวตร้อยเอ็ดเห็นไหมฮะ เห็นไหมมีหอจำลองมีหอจริงอยู่ด้านใน นี่เป็นถนนเส้นบิ๊กซี ผมจะข้ามสะพานไป ขับเข้านี้แล้วกัน มีนาเมษาพฤษภา3 เดือนนี่ละมั้ง ที่พวกเรานะครับพวกเราชาวอ้อยคั้นน้ำก็คงจะได้ขายกันนะครับขายคือขายดีเลยแหละนะครับ3 เดือนเนี่ยนะ ก็มันเป็นช่วงอากาศที่ มันร้อนนะครับเป็นช่วงเวลาของปีนะที่ โลกกับดวงอาทิตย์นะมันใกล้กันที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาของกลางวันนะครับคือจะยาวนานเท่าๆกับในช่วงเวลาของกลางคืน นะครับ 6:30ก็ยังไม่มืดหรอกครับบางทีจะเกือบทุ่มแล้วก็ยังไม่มืดเลย นะครับช่วงเวลาช่วงเนี้ย มันก็ มีเวลาที่จะ ขายของได้ นานขึ้นครับ อันนี้ก็แล้วแต่วิธีการของแต่ละคนนะจะขายช่วงเวลาไหนผมก็ขายตลาดนัดอย่างเดียวครับ1 สัปดาห์ผมก็ขาย4 วันนะครับ ตอนนี้อ้อยผมต้องดูแลอ้อยให้ดีๆก่อนนะครับ ผมขายแค่4 วัน 4 วันในช่วงหน้าร้อนก็ ตอนนี้มันดีมันได้เพราะว่ามันอากาศมันร้อนเรายอดขายมันได้นะครับ แต่ถ้าในช่วงฤดูอื่นๆเนี่ยมันต้องมีอะไรที่เสริมแล้วก็ขาย จำนวนวันที่ขายต้องมากกว่านี้ด้วยมันถึงจะอยู่ได้นะครับถ้าใครจะทำอ้อยคั้นน้ำอย่างเดียวนะ ส่วนตัวผมเนี่ยผมณตอนนี้นะณตอนนี้มันขาย4วันต่อสัปดาห์เนี่ยอยู่ได้นะครับเลี้ยงดูครอบครัวได้เลยณตอนนี้นะครับ อ๋อนี่มันต้องเป็นถนนวิ่งทางเดียวแน่เลยโอ้ ซอยนี้ไม่ใช่ซอยนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ อ๋อโอเค เป็นซอยหน้าถูกแล้ว วัดลาดอุทิศ ตอนนี้ยอดขายอ่ะต้องบอกกันตรงๆว่ายอดขายมันดีนะครับยอดขายมันดี ผมทำงานคนเดียวนะตอนนี้แฟนเลี้ยงลูก ลูกคนโตเรียนลูกคนเล็กก็ยังเล็กอยู่แฟนก็เลี้ยงลูกไม่มีรายได้อย่างอื่นเข้ามานะครับตอนนี้ผมคนเดียวเลยแต่ก็อยู่ได้เพราะว่า ยอดขายในช่วงเดือนนี้นะครับมีนาเมษาเนี่ยมันอากาศร้อนเนี่ยมันค่อนข้างดีนะครับค่อนข้างดีเลย โอ้ผมขี่เลยซอยจริงๆมันเป็นซอยลาดอุทิศ วนไม่ได้เดี๋ยวนะ จำซอยไม่ได้ป้ายซอยมันไม่ค่อยชัดเจน เดี๋ยวต้องวนรอบหนึ่งแล้วกัน วนรอบบึงพระลานชัยรอบหนึ่ง ซอยราชอุทิศ โอเค มันจะมี2ซอยครับซอยคล้ายกัน อาจจะมีซอยอะไรอีกซอยหนึ่งมันจะคล้ายกันมากเลย แล้วก็จะมีร้านขายข้าวอยู่หน้าปากซอยเหมือนกันอีก เนี่ยผมขนาดผมมา <laughs> ผมยังต้องสังเกตและสังเกตอีกขนาดวันนี้ยังพลาดเลย โอกาสพลาดมันมีเกิดขึ้นได้นะครับ โอกาสที่คนเราจะผิดพลาด มันมีเกิดขึ้นได้เสมอนะครับ อันนี้อะไรเขามาทัวร์กันหรือเปล่านักศึกษามาทัวร์กันแน่เลย นักเรียนนักศึกษา ตรงนี้เป็นบริเวณ บึงพระลานชัยนะครับใกล้ๆกันก็จะเป็นหอโหวดร้อยเอ็ดนะครับตรงนี้นะ นี่เห็นไหม หอโหวดร้อยเอ็ดครับ อย่าเพิ่งแซงคุณนะ <laughs> มากันเองจะแซงกันทำไม มาด้วยกัน2คัน ขี่ตามกันไปเลย ผม เขาว่า ไอคนอีสานเนี่ยนะเวลาที่ว่า ถ้าเป็นคนไทยก็เฮ้ยอย่าพึ่งเลยลูกพี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าเป็นอีสานก็จะบอกว่าอย่าเพิ่งเลยหัวหน้าอะไรเงี้ย <laughs> มันจะเป็นคำพูดที่เขา แซวของคนที่ แซวคนที่มีอายุแซวคนที่แซวเพื่อนแซวอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเป็นคำแซวกัน อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ เด็กมาดูเต็มเลย มาผ่าน น่าจะมาจากที่อื่นเนี่ยนะฮะถ้าคนร้อยเอ็ดคงไม่มาเพราะว่าเขามากันน่าจะบ่อยแล้วนะ มีหอโหวดมีบึงพระลานชัยมีหอโหวดร้อยเอ็ดแล้วก็มีพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำนะครับ สัตว์น้ำค่อนข้างเยอะนะครับ โอเคเลยนะก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวแหล่ง ทัศนศึกษาของเด็กนะครับ เด็กในโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะมีงบของ เทศบาลในแต่ละพื้นที่นะครับที่จะ มันเป็นงบประมาณนะของเทศบาลนะที่จะพา เด็ก พา นักเรียนใน ส่วนของการดูแลของเทศบาลเนี่ยนะ มาทัศนศึกษานะครับ น่าจะเป็นจังหวัดอื่นเข้ามา พลาดนิดเดียวต้อง <laughs> พลาดซอยเดียวต้องอ้อมหนึ่งรอบเลยเพราะมันเป็นถนนวิ่งทางเดียว อันนี้เป็นรถพา นักท่องเที่ยวนะเนี่ย นักท่องเที่ยววนรอบบึงนะครับ นี่นะ ก็จะมีเลนนะมีเลนด้านขวาด้านในก็จะเป็นเลนของจักรยานนะ เลนจักรยานเลนรถท่องเที่ยว ส่วนเลน รถมอเตอร์ไซค์ กับ รถยนต์ ในช่องการจราจรปกติก็คือบริเวณตรงนี้เลยที่วิ่งกัน แต่ด้านในผมก็เห็นมีมอเตอร์ไซค์วิ่งอยู่นะผมไม่รู้ว่า เขาให้มอเตอร์ไซค์วิ่งได้หรือเปล่า คิดว่าน่าจะได้เหมือนกันแหละดูทรงแล้วก็เห็นเขาวิ่งกัน อันนี้ซอยวัดสะทอง อันนี้เนี่ยซอยวัดสะทอง ผมต้องไปซอยข้างหน้า นี่ซอยที่ ผมเลยไปเมื่อกี้ โอเคคราวนี้ไม่พลาดละ รีบไปเร็วก่อน ร้านสุพัฒชัยนะครับแต่รถต้องไปจอดในวัดนะ ทยอยซื้อก่อนละกันเพราะว่ายังไงมาบ่อยอยู่แล้วต้องมาขายของทุก วันศุกร์วันเสาร์อยู่แล้วนะในร้อยเอ็ดเพราะนั้น ผมก็จะ ไม่ซื้อไปสต็อกแล้ว ซื้อ ทยอยมาซื้อแล้วกัน โอเค งานรีบ ลืมเอาโคกลงไปลังหนึ่งอีก นี่แหละถ้าเรารีบก็ จะลืมนั่นลืมนี่ อ่ะเดี๋ยวผมไปซื้อขวดก่อนแล้วกันนะครับ ถ่ายดูอีกสักนิดอ่ะ เพราะว่าจ่ายตังค์ผมต้องใช้โทรศัพท์ไงผมต้องหยุดคลิปเพราะว่าผมโอน K-Bank นะฮะ โอนเอาไม่ได้จ่ายเงินสด ผมถ่าย2คลิปนะมาซื้อขวดร้านสุภาชัยอ่ะ คลิปแรกก็นานแล้วแหละหลายเดือน แล้วก็คลิปที่2ก็เหมือนกันประมาณเดือนเกือบ2เดือนนะ2เดือนกว่าๆได้ นี่ครับร้านสุภาชัยนะครับ หรือจะจ่ายเงินสดดี
นะครับ
ซื้อขวดหน่อยครับ
กี่ซีซีครับ
เอา200ครับ
กี่แพ็คครับ
200เอา2แพ็ค
202แพ็ค
2แพ็ค
คุณนะครับ
ครับคุณ
เอาเท่าไหร่นะคะ
เอา2แพ็คก่อนครับ
สองแพ็ค
แล้วก็400ซีซีเอาแพ็คหนึ่ง
เดี๋ยวสี่แพ็คแพ็คหนึ่งฟ้าเขียวเนาะ
ครับ ครับ พอดีผม ทยอยซื้อเอาแล้วกันมาบ่อย
ได้เลย
<laughs> ขายของศุกร์เสาร์
200กับ400
401ค่ะ เป็น840ค่ะ
หรือจะโอนเอาดีวะ
รถอยู่ไหนครับ
ยศอยู่ในวัดครับ775ครับ เดี๋ยวโอนเอาดีกว่าโอเคครับเดี๋ยวจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวโอนเอา เจอใหม่คลิปหน้านะครับ นี่บรรยากาศนะครับ